ที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น เกียร์ชุดมอเตอร์ออกแบบมาเป็นพิเศษ
การตัดใบวงเดือนนะครับ ก็สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้koyutdiy ก็จะมา รีวิวเจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็แต่เดิมผมก็จะใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันนะครับ ซึ่งเวลาผมตัดข้างบ้านเนี่ยหญ้ามันจะไม่เยอะไม่เยอะและก็ไม่รกเท่าไหร่ ซึ่งเครื่องตัดหญ้าน้ำมันก็จะมีปัญหาอยู่ที่ คือมันจะมีน้ำหนักที่เยอะนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานนานๆมันก็จะ รู้สึกปวดเอว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้น้ำมันมันก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ก็เลยหันมาใช้ ไฟฟ้าแทนนะครับ
หลังจากที่ใช้งานมานะครับ ด้วยความสงสัยนะครับ เห็นก็บอกว่าโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น และก็ชุดเกียร์ชุดมอเตอร์ออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับ ผมก็เลยอยากจะแกะดูข้างใน ด้านในนะครับเมื่อเปิดออกมาก็จะเห็นมอเตอร์ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีชุดเกียร์ที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็จะมีแบริ่งนะครับ ด้านในก็จะมีแบริ่งตัวเล็กอยู่หนึ่งตัวนะครับ สำหรับชุดเกียร์นะครับ ก็จะเป็น เฟืองโลหะนะครับ จะมีอัตราทดอยู่ที่สามต่อหนึ่งนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะเขียนข้างๆไว้ว่า เจ็ดสามห้า สิบแปด โวลต์นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าไร้สายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานจีนนะครับ ตอนนั้นซื้อมาพันกว่าบาท แต่พอใช้แล้วมันจะไม่ตอบโจทย์นะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็ได้ตัว imax มา ตัว imax ก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ ก็แตกต่างกันอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่า ประสิทธิภาพนี่คือหลังจากใช้งานทดลองใช้งานกันแล้วเปรียบเทียบกันแล้วก็คือ จะแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ส่วนเครื่องตัดหญ้างานจีนนะครับ ก็จะใช้เป็นใบพลาสติกนะครับ ไม่สามารถใช้เส้นเอ็นได้นะครับ ทั้งที่เส้นเอ็นจะมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานมากกว่านะครับ ซึ่งเส้นเอ็นจะมีความ ให้ตัวนะครับ สูงเวลาตัดโดนหินโดนของแข็งก็จะให้มีการให้ตัวหินก็จะไม่กระเด็นนะครับ ส่วนกาดบางใบนะครับ จากที่เปรียบเทียบกันแล้ว ตัวกาดบางใบของตัว imax นะครับ จะมีความใหญ่กว่าตัวงานจีนเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนสำคัญนะครับ คือ ตัวแกนมอเตอร์นะครับ ของงานจีนจะเล็กมากนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ก็วัดได้ก็คือเล็กนิดเดียว ซึ่ง เขาแถมใบวงเดือนมาด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้าใช้กลัวว่าเวลาตัดแล้วจะไปโดนของแข็งๆ พวกหินหรือว่าพวกเศษเหล็กตามป่ารก กลัวมันจะหลุดใส่นะครับ ก็เลยไม่กล้าใช้ใบวงเดือน ส่วนอีกจุดนึงนะครับ ที่ผมไม่ชอบใจก็คือตัวแบตเตอรี่นะครับ จะใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ ตัดก็ประมาณสักสิบนาทีก็หมดแล้วนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีก็หมด และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มอเตอร์มันจะไม่ค่อยมีแรงเลยนะครับ ซึ่งผมได้ลองแกะมอเตอร์ดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ ต่อตรงเลยนะครับ จะไม่มีชุดเฟืองเกียร์ จะไม่มีการทดเกียร์นะครับ ทำให้มอเตอร์ไม่มีกำลังนะครับ เวลาตัดมันก็จะตัดไม่ขาดนะครับ บางทีใบมันไม่หมุนไปเลยนะครับ ติดไปเลย ส่วนตัว imax นะครับ ตัว imax ก็จะมีแกนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็มีเฟืองเกียร์ ทำให้มีกำลังที่เยอะนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็สามารถตัดได้นานนะครับ ก็ประมาณสัก สามสิบ นาทีหรือว่า สี่สิบ นาทีได้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความรกของหญ้าด้วยนะครับ ตัว imax นะครับก็จะมีความยาวกว่านะครับ สามารถยืดก้านได้ยาวกว่า และก็ตัว imax ก็มีสายสะพายมาให้เราด้วย ส่วนงานจีนมันไม่มีสายสะพายนะครับ แล้วก็น้ำหนักมันเบานะครับ วัสดุดูก็คือตามราคานะครับ เพราะว่าผมซื้อมาพันกว่าบาทก็ตามสไตล์ของถูกนะครับ เอออย่าไปคาดหวังอะไรมาก และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าตัว imax นะครับ ที่ผมชอบก็คือแบตเตอรี่ของเขาจะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ imax ได้หลายชิ้นเลยนะครับ วัสดุโดยรวมก็ทำออกมาได้แข็งแรงนะครับ ดูดีกว่างานจีนเยอะเลยนะครับ แถม imax ยังตัดได้เร็วกว่าเนื่องจากรัศมีของเอ็นตัดหญ้า imax ยาวถึง แปด นิ้วนะครับ ส่วนใบพลาสติกของเครื่องจีนก็ยาวเพียงแค่ หก นิ้วเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แป้นกันสะเก็ด มือจับกาดบังใบนะครับ ใบตัด และก็จะมีคู่มือและใบรับประกันนะครับ พร้อมกับแบตเตอรี่และแท่นชาร์จ มีสายสะพายนะครับ และก็คู่มือตามนี้นะครับ ตัวใบตัดก็จะให้มาสองแบบนะครับ ก็จะเป็นใบวงเดือนและก็เอ็นตัดหญ้านะครับ เอ็นตัดหญ้าก็จะให้มาหกเส้นนะครับ เจ้าตัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็จะรับประกันหนึ่งปีนะครับ
เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ imax นะครับ รุ่น ไอ เอ็ม จี ที ศูนย์ศูนย์สอง จี ที นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถตัดได้ต่อเนื่องถึง สามสิบ นาทีเลยนะครับ
ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับสายสะพายและมือจับนะครับ ซึ่งจะมีน้ำหนักเบานะครับ ตัวก้านนะครับสามารถยืดหดได้ ก็ปรับตามสรีระของเราได้เลยนะครับ อ่านี่ผมปรับตามสรีระของผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอ่า แล้วก็ตรงคอตรงนี้นะครับ สามารถปรับมุมได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถปรับ ตรงคอตรงมุมนะครับ ให้เหมาะกับการตัดหญ้าได้เลยนะครับ ที่ตรงหัวตัดหญ้านะครับ ก็จะมีกาดบังใบมาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นพลาสติกอย่างเหนียวเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกเส้นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นตัวบังสะเก็ดนะครับ พวกเศษหินเศษไม้นะครับ ที่จะกระเด็นมาโดนเรา
และ imax ก็ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยนะครับ เราไม่สามารถกดสวิตช์ได้นะครับ ก็เป็นระบบ safety อย่างหนึ่งกรณีที่เด็กๆมาเล่นนะครับ เราต้องกดสวิตช์ด้านข้างก่อนนะครับ จึงจะกดสวิตช์ได้นะครับ จะเป็นปุ่มดำๆนะครับ ด้านข้างกดซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ
ผมก็ใส่เจ้าตัวจะเป็นตัวเอ็นตัดหญ้านะครับ ซึ่งเอ็นตัดหญ้าตัวนี้ก็จะเป็นเอ็น ขนาดสองมิลนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ มองดูแล้วก็น่าจะสิบเซนติเมตรนะครับ การใส่เอ็นตัดหญ้าก็ใส่ได้ง่ายนะครับ เราสามารถถอดและใส่ได้เลย เราโดยไม่ต้องขันน็อตอะไรนะครับ เราก็สามารถสอดเอ็นตัดหญ้าเข้าไปได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วดึงนะครับ แค่นี้ก็ พร้อมตัดแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถปรับมุมได้นะครับ โดยการขัน ปรับอย่างนี้นะครับ ส่วนส่วนตัวผมผมจะเอาไว้แบบนี้นะครับ
สามารถขันด้านล่างนะครับ แล้วก็ รูดนะครับ ให้มันมาด้านหน้าหรือว่าไปด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็ปรับยืดไปได้เลยนะครับ ก็ตามความเหมาะสมของเราเลยนะครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักเบานะครับ ประมาณสองกิโลนิดๆนะครับ ในชุดเขาก็มีแว่นมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นแว่นกันสะเก็ดนะครับ ส่วนตัวใบตัดนะครับ เมื่อเราไม่อยากจะใช้เอ็นตัดหญ้านะครับ หรือว่าไปพื้นที่ที่หญ้ารกๆหน่อย หรือว่าจะเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับ ประมาณสักนิ้วก้อยหรือว่านิ้วโป้งนะ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนมาใช้ใบ วงเดือนได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบวงเดือนขนาดหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ซึ่งการถอดและเปลี่ยนใบวงเดือนก็สามารถทำง่ายนะครับ โดยการใช้เหล็กตัว L นะครับ สอดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน สามารถแทงทะลุ เข้ามาอีกฝั่งอย่างนี้เลย จากนั้นเราก็ใช้ประแจนะครับ ในการขัน การขันออกก็ขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ถอดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็นำใบนะครับ มาวางนะครับ โดยการหันเจ้าตัวที่เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือว่าภาษาจีนตัวนี้ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวตลับตัวนี้ลงไปนะครับ ขันน็อตนะครับ การขันเข้าเราก็ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็จะเป็นการขันล็อกใบนะครับ อ่า อืมเอาพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นก็ถอดเจ้าเหล็กตัวเอวนะครับ ออกมา อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงเงียบใช้ได้เลยนะครับ ในการดูทิศทางของการหมุนของใบก็สามารถดูได้จากตัวกาด บังสะเก็ดตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีลูกศรให้อยู่ว่าใบมันหมุนไปทางไหน
มาดูการตัดหญ้าของจริงกันเลยนะครับ อันนี้น้องชายผมลองขอตัดดูนะครับ ผมก็ให้เขาตัดเขาก็บอกว่า มันตัดง่ายนะครับ น้ำหนักมันเบานะครับ ต่างจากเครื่องที่เป็นเครื่องยนต์นะครับ เขาตัดไม่ได้เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะนะครับ มันมีความปลอดภัยด้วยเวลาเราใช้เส้นเอ็นนะครับ เส้นเอ็นตัดหญ้า มันจะไม่ทำให้หินหรือว่าเศษไม้มันกระเด็นนะครับ ก็จะมีความปลอดภัย กว่าใช้ใบมีดใบปังตอนะครับ เพราะว่าหินมันจะกระเด็นที่แรงมากเลยนะครับ ถ้าตัดหน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านที่มันเป็นกระจกนะครับ หรือว่า หน้าต่างกระจกประตูกระจก อันนี้ก็คือตัดสบายเลย ก็ไม่ต้องกลัวว่าหินมันจะกระเด็นใส่เลยนะครับ ด้วยรอบมอเตอร์ที่หมุน หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ เวลาเราใช้เส้นเอ็นก็จะทำให้มีความคมมากนะครับ ตัดหญ้าขาดสบายๆเลย และนี่ก็คือผลงานน้องชายนะครับ สำหรับการตัดใบวงเดือนนะครับ
อาทิหญ้าหนาๆก็ตัดได้ไม่มีปัญหา ลองตัดตรงกอเตยหอมก็บุกได้สบายเลยนะครับ
สำหรับข้อมูลอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ใต้คลิปนะครับและถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือว่าสนใจอยากจะได้เจ้าเครื่องตัดหญ้าตัวนี้มาใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไป กดสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้เลยนะครับทาง imax ก็จะมีการรับประกันสินค้านะครับถ้าหากว่ามีปัญหาเพื่อนๆก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับการเคลมได้เลยนะครับเคลมง่ายมากสำหรับสินค้า imax นะครับและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ koyutdiy ด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ